สวัสดีครับมาพบกับช่องครัวคุณวิรัตนะครับวันนี้ก็พบกับน้าอุ้ยวันนี้น้าอุ้ยก็จะมาทำป่นปลาทู มาดูวัตถุดิบนะวันนี้ก็จะใช้เป็นพริกขี้หนูสวน เห็นไหมมีแดงทั้งเขียวเลย แล้วก็ข่าตะไคร้นี่หั่นไว้เรียบร้อยแล้วหั่นแบบนี้เลยนะซอยๆไว้ มะนาวกระเทียมหอมแดง มีแค่นี้เองเครื่องนะครับ ตามด้วยปลาทูนึ่งนะน้าอุ้ยซื้อมาจากตลาดเนี่ยเอาที่เขานึ่งแล้วนะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลเนี่ยมีน้ำตาลด้วย เดี๋ยวเราไป ทำการคั่วกันนะก็เอา พริกลงไปคั่วก่อนเลยเนี่ยตั้งไฟอ่อนๆแล้วก็คั่วเลยไม่ต้องตั้งไฟแรงนะจ๊ะ น้าอุ้ยก็คั่วให้ มันจะมีลักษณะของน้ำมันออกอะ มันจะหอมมากเลยเวลาเราเอาไปคั่ว เราคั่วทุกอย่างเลยนะวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้เนี่ย ก็ได้ลักษณะประมาณนี้ไม่ไหม้แบบนี้แล้วก็กระเทียมหอมแดงใส่ลงไปเลย คั่วให้หอมนี่เอาประมาณนี้นะเนี่ย ได้แล้วไหม ตามด้วยตะไคร้ข่า นะครับข่านี่เราก็หั่นเป็นลูกเต๋า ตะไคร้แล้วก็ซอยเลยแบบนี้เลยนะ ได้แล้วเราก็ อันนี้นะต้มน้ำให้เดือดเลยนะเอาปลาทูลงไปลวกสักหน่อย เราซื้อมาจากตลาดนะก็ ไม่มั่นใจนะอุ้ยก็เอาลงไปลวก จากนั้นเดี๋ยวเรา มาโขลกส่วนผสมต่างๆกันนะครับผม หอมแดงกระเทียมพริก ใส่ลงไปเลยนะเราจะโขลกข่ากับตะไคร้ที่หลังนะใส่เกลือลงไปอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็โขลกให้ละเอียดเลยนะ ก็ โขลกในลักษณะแบบนี้ก็ระวังกระเด็นเข้าตาด้วยนะ สำหรับมือใหม่ๆตามด้วยข่าตะไคร้นะครับผม ใส่ลงไปที่หลังเลยนะครับมันจะเพิ่มกลิ่นหอมตามมาที่หลังนะครับเราจะไม่โขลกรวมกันนะกับพริกกระเทียมนะครับอันนี้เราก็มาโขลกตอนหลังนะ โขลกให้ละเอียดเลย เอาละ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ ป่นของเราไม่ยากเลย จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำปลาทูของเรา นี่เห็นไหม แกะก้างแกะอะไรออกให้หมดก็ลงมาโขลกนะครับ ถ้าเราไปโขลกพร้อมกันไม่เรียงลำดับอะไรใส่หลังใส่ก่อนนะฮะเอาปลาทูไปใส่พร้อมกันก็โอ้โห โดนโขลกแต่ทีแรกนะครับเละหมด อันนี้ก็เนี่ยโขลกประมาณนึงเห็นไหมก็ได้แล้ว ใช้ได้เนี่ยแต่เราก็จะปรุงนะครับปรุงรส อันนี้น้าอุ้ยใส่เป็นน้ำต้มสุกนะครับ ประมาณสัก2 ทัพพีนะครับ ส่วนผสมหรือวัตถุดิบต่างๆเนี่ยน้าอุ้ยจะลงไว้ใต้คลิปนะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้า ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะจ๊ะ น้ำปลาร้าเค็มไม่เท่ากันนะครับผมก็ค่อยๆปรุงนะ ใส่ให้มันเพิ่มกลิ่นเพิ่มหอมความนัว ของน้ำพริกของเรา ตามด้วยน้ำมะนาว ในขั้นตอนเนี้ย ตั้งแต่ต้นคลิปนะอุ้ยบอกว่ามีน้ำตาลด้วยนะใครจะเหยาะก็ได้แต่อันนี้นะอุ้ยไม่เหยาะละนะอุ้ยว่ามันพอประมาณแล้ว นะครับแล้วก็เติมด้วยผงชูรส นะอุ้ยก็เป็นคนชอบเปรี้ยวนะที่ใส่ มะนาวเยอะนิดนึง นะครับก็ประมาณสัก2 ลูก เมื่อได้ รสชาติที่ต้องการแล้วก็เสิร์ฟเลยนะครับทานคู่กับผักนะครับผักสด แล้วแต่ใครชอบนะครับเอาละน่ารับประทานแล้ว เอาละยังไงแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้นะอุ้ยด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมลองไปทำตามกันดูนะครับถ้ายังไงแล้วมีคอมเมนต์อย่างไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับวันนี้นะอุ้ยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ